ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็คลิปแนะนำก่อนส่งให้ลูกค้ามารับลาลามูฟมารับหน้าร้านนะครับเป็นถัง ปิ้งย่างไร้ควันนะครับ เป็นใช้ถ่าน เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันขนาด100 ลิตรนะครับ100 ลิตรนะครับด้านในจะมีที่ปิ้ง2ชั้นด้านล่างด้านบนส่วนด้านข้างจะเป็นที่ใส่ถ่าน2ข้างนะครับ เวลาไร้ควันหมายความว่าเวลาวางอาหารปิ้งตรงนี้นะครับพวกมันเนี่ยจะหยดลงแต่ไม่โดนเตาไม่โดนถ่านก็จะไม่มีควันนะครับก็เหมาะสำหรับใน ย่านตัวเมืองนะครับที่จะขายอาหารที่มีมันเยอะและก็ควันเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้เทศกิจนะครับเขาก็ กวดขันเรื่องควันมลพิษนี่แหละครับนี่ครับด้านข้างนี่ มีเปิดสองข้างนะด้านนี้คือสามารถเร่งไฟได้นะครับถ้าเร่งไฟก็เปิดให้อากาศเข้าสองข้างไฟก็จะแรงนะครับเวลาปิ้งนะครับก็ปิดลงมาเหมือนเตาอบเลยนะครับปิดลงมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะสุกทั่วไม่ต้องกลับไม่ต้องพลิกเลยนะฮะถึงเวลาเราก็ คำนวณเวลาปุ๊บก็จะสุก ทั่วเลยแล้วก็ ไม่มีควันรบกวนนะครับ ส่วนขานี่ครับจะมี สามารถถอดออกได้นะครับแล้วเก็บไว้ในตัวเตาเวลาเคลื่อนย้ายนะครับของเรานี่นะครับเป็นถังน้ำหวานนะครับสะอาดปลอดภัยแล้วก็ตัวที่วางถ่านเนี่ยเราทำเป็นเหล็กหนาเลยนะครับลูกค้าสนใจก็โทรตามเบอร์ข้างล่างนะครับแอดไลน์ก็ได้ครับตามเบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ